อ่า อ่าสวัสดีครับผมชอวัชรพลนะครับพามาดู เอส เค สองร้อยทีมงานเสี่ยต้นธีรพงษ์กันหน่อยครับ ไว้เดี๋ยวมาดูครับ ทางออกก็เนินๆนะครับ ร้อยสิบห้าเกียร์ล็อก โอ้ เจ้าคุณปูครับ KOBELCO SK สองร้อยขีดหนึ่ง Mark Three นะครับ ก็เป็นลอกนานะครับลอกนาดินทาม บรรยากาศมืดครึ้มนะครับอากาศ ลมๆหนาวๆนะครับ มันจะมีเมฆฝนนะครับนี่ ดำเมี่ยมเลยครับ โอ้ต้านครับต้านครับ ดินเท้าเนี่ยมันต้านมุกกีนะครับ เจ ศูนย์เจ็ด อี นะครับตัวนี้ก็ห้าสูบ สองร้อยสองพลังม้านะครับ รถดำวิ่งกันอยู่สี่คัน อ่ะ มาดูตัวแรงเบิร์นบ่อครับ โอ้ สบายสบายครับทางยุบยวบนะครับ ทางมันเป็นยุบยวบเดี๋ยวผม ดับเครื่องรถไถก่อน อ่า ฮีโน่ เอฟ ซี ร้อยสิบเจ็ดครับ ของเสียคม ร้อยสิบเจ็ด เกียร์เดิม slow กลางนะครับ มีสองเกียร์นะเกียร์ low นะครับ รอบที่ออกก็ออกจากเกียร์หลักมาสองรอบนะครับ จะไปเฟืองท้ายรอบหนึ่งนะครับ วิ่งงานเที่ยวนะครับใส่ไปสีมุงกี้นะครับสีตัก ไป มาดูรอยสิบเจ็ดกันหน่อยครับเป็นยังไง โอ้ ทางมันเป็นหนังหมูครับ อ่ะมาดูตัวลอยคันหนึ่งในทีมงานครับ สีเขียวสะท้อนแสงแป๊ดป๊าดเลยครับรถเสียเล็กนะครับ สองสิบเหมือนกัน ใส่ไปห้าตักนะครับห้าตัก ถึงจะเก่าแต่ยังทำงานได้ดีครับ เจ้าคนปู่มาร์คทรีนะครับ เท่าไหร่นี้โอ้สี่ตักครับ โอ้ ทางครับ ไม่ค่อยดีนะครับเกียร์ทำไมเมื่อกี้ มันนิ่มมากครับทาง ดินก็ค่อนข้างเป็นดินก้อนนะครับ โอ้หลากไม้ครับ ของที่ต้องการเอาคันมันออกนะครับคันมันใหญ่ไปนะครับ เอาลงให้มันเล็กกว่าเดิม เดี๋ยวรอดัมครับ อ่ะมาปิดท้ายกับเขาแล้วกันครับ เมื่อกี้ตอนต้นคลิป ไม่ได้ถ่ายตอนใส่นะครับถ่ายแต่ตอนออกไป ทางไม่โหดมากเขาก็ไปได้สบายๆครับร้อยสิบห้าครับ แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดที่สุด นะครับ กับ เค เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับประหยัด สองตัก เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทกันด้วย ตักอีกตักหนึ่งครับ เที่ยวละรถละร้อยแปดสิบครับ โซนแถวนี้เขาวิ่งกันราคานี้ครับก็ต้องวิ่งตามเขานะครับ ร้อยแปดสิบบาท โอเค โอ้ เลื่อนครับเลื่อนครับ ได้ พอได้มันนะครับ สะกิดช่วยนิดหน่อย เอาเข้ามาอีกดำหนึ่งพอดีครับเดี๋ยวถ่ายก่อนครับ เดี๋ยวเขาอีกสักดำแล้วกันนะครับ ใส่ไฟหน้า เอฟ เจ็ด อ่ะเปลี่ยน ที่ยืนใหม่ครับเพราะว่า ตรงนั้นมันลื่นนะครับ เด็กเด็ก โอ้ ราคานี้ติไม่ได้ครับว่ามีหญ้าเยอะ คนอื่นเขาวิ่งสองร้อยยี่นะครับ สองร้อยยี่วิ่งสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยยี่สองร้อยห้าสิบพร้อมดัน แต่ก็น่าจะใส่ประมาณห้าตัก อ่ะ โอ้ ทำท่อมันจะอู่หน่อยเนาะนี่ เสียงเพราะมากครับคันนี้ โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับชอชลพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆแต่ในช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าคนปู่ KOBELCO SK สองร้อยขีดหนึ่งมักที ทีมงานเสี่ยต้นธีรพงศ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูที่เทป ลาละครับ